อาจารย์อารักษ์มองยังไงครับตรงนี้ดูแล้วเดี๋ยวมันมันไม่ได้ช่วยทำให้ขวัญกำลังใจพี่น้องที่กำลังตกทุกข์ได้ยากอันเนื่องมาจากอุทกภัยเนี่ยรู้สึกใจชื้นขึ้นเลยเนาะ
ก็อย่างที่คุยกันมานะครับ เพราะว่ามาตรการอันนี้เป็นมาตรการเชิงรับมากกว่าเชิงรุก
เออเออ
อ่าหมายความว่าก็ ก็โดยทั่วไปอะครับ แล้วก็คิดว่าตัวเลขมันก็คล้ายๆกันนะครับ สังเกตดูว่าตัวเลขปรับน่งปรับหนี้มันก็มาลดขอชำระต้นชำระดอกเบี้ยเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั่งเหลืออะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ตัวเลขคล้ายๆกันนะก็คิดว่าคงจะมี
อืม ครับ
แนวคิดมาจากจากสถานที่เดียวกันมั้งอะไรเงี้ยนะครับ
อ่าเออเออ
สำหรับสำหรับ ธนาคารเนี่ยก็คงจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเขาก็คงจะคำนึงถึงตัวลงตัวเลขขาดทุนนู่นนี่อะไรของเขาอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยก็เลยอาจจะไม่สามารถที่จะ ลดเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราเคย ดูกันในรอบแรกๆได้นะครับ
ใช่ใช่
แต่ก็ แต่ก็เป็นอะไรที่เขาก็คงมองนะครับว่าอันที่หนึ่งก่อนก็บรรเทาภาระก่อนมั้ง
อืม
นะครับบรรเทาภาระที่มีก่อน อันนี้ก็คือลดภาระอย่างที่ผมบอกก็เป็น
อืม
เป็นเชิงรับมากกว่าเชิงรุก ก็คืออันนี้คือแค่เชิงรับก็คือมีปัญหาก็ช่วยไปอะไรไป
อืม ครับ
<coughs> ส่วนเชิงรุกเนี่ยก็คือเช่น การที่จะให้เงินช่วยเหลือหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ คือมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนครับนะครับ
อืม
อย่างเช่นสมมุตินะครับว่าวันนี้บ้านอยู่อาศัยมีปัญหา
อืม
ก็จะต้องกู้เงินมานะครับ ก็ทำไมไม่ให้แบบ ให้กี่เปอร์เซ็นต์ของราคาบ้านไปเลยล่ะครับ
ครับอืม
<laughs> ถ้าอย่างนั้นนะครับ ก็ตีเลยอ่ะให้ให้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ
ครับ
เพราะยังไงบ้านก็เป็นหลักประกันโดยส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับ
ใช่ ใช่
เวลากู้บ้านหรืออะไรก็เป็นหลักประกัน ตอนนี้หลักประกันได้รับความเสียหาย
อืม
ธนาคารก็น่าที่จะมีวงเงินพิเศษ
ครับ
มาช่วยเพื่อให้หลักประกันเนี่ยหรือว่าบ้านเนี่ยกลับไปอยู่ในสภาพเดิมถูกต้องนะครับเพราะว่าการที่บ้านได้รับการซ่อมแซมทำนุบำรุงให้ไปอยู่ในสภาพเดิมไม่ว่าจะเป็นเงินใครอะครับ
อืม อืม ใช่ใช่ อืม ฮะ
เป็นเงินเราเองหรือเป็นเงินของเงินกู้จากธนาคารมันก็ช่วยให้ทรัพย์สินของคุณมันมีค่าอยู่ครับครับ
เออ ใช่ใช่ไม่ด้อยค่าไปไม่เสื่อมค่าไป
ดังนั้นผมผมผมไม่
เออ
ใช่ครับ ดังนั้นเนี่ยผมผมไม่คิดว่าตัวเลขไอไอตัววงเงินสูงสุดมันจะเป็นตัวบอกนะครับมันเป็นเท่าไหร่ก็ได้
ครับ
ขอให้มันกลับมาอยู่ในสภาพเดิม
อืมอืมอืม
แน่นอนว่าถ้าเงินกู้มันอาจจะมากไปเงินแต่อย่าลืมว่าผมใช้คำว่าเงินกู้พิเศษ
อืม อืม
เพราะนั้นเมื่อเป็นเงินกู้พิเศษในกรณีแบบนี้เนี่ยมันก็ควรจะมีอะไรพิเศษมากกว่านี้ถูกไหมครับครับเช่นดอกเบี้ยถูกมากๆ
อ่าฮะครับ
ดอกเบี้ยซอฟท์โลนนะบวก
อืม อืม
ดอกเบี้ยซอฟท์โลนคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
อาจจะบวกสัก ศูนย์จุดห้า หรือบวกหนึ่ง อันนี้เป็นต้นนะครับ
อ่า ครับ
หรือสองระยะเวลาการผ่อนชำระสูงสุดให้ไปเลยครับเท่ากับเงินกู้ที่เหลืออยู่
อืม อ่าอ่า
นะครับ ก็คือให้ให้เกลี่ยถูกไหมให้เกลี่ยไปอ่ะนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
<coughs> หรือไม่ถ้า แต่ถ้าชื่อถ้าผู้กู้ยังมีอายุไม่ถึงหกสิบในในเวลาที่เงินกู้หมดก็ให้ขยายไปจนผู้กู้อายุหกสิบหรือหกสิบห้าสมมุติอย่างเงี้ยครับ
อืม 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 ครับ
มันมีลูกเล่นอะไรตั้งเยอะแยะที่เป็นในเชิงรุกมากกว่านี้
เออ ใช่
นะครับเพื่อที่จะต่อยอดหรือว่าเติมเงินเพื่อให้หลักประกันมันมันกลับมาได้เหมือนเดิมผมผมยกตัวอย่างกรณีเดียวก่อนนะครับก็คือตัวตัวตัวบ้านเนี่ยนะครับเพราะมันคือหลักประกันนี่ครับใช่ไหมครับหลักประกันมันเสียหาย
อืม ครับ อืม อืม
ทำให้หลักประกันมันกลับมาอยู่ในสภาพที่ดีมันก็ควรจะ
อืม
สนับสนุนให้เกิดขึ้น
ใช่
แล้วก็เรื่องของบรรษัทไอ้บสยเนี่ยบรรษัทประกันสินเชื่อเนี่ยนะครับ
อือฮึ อืม
automatic เลยครับคือไม่จำเป็นจะต้องไปขอนู่นขอนี่
อืม
automatic เลยคือถ้าบ้านนี้กู้กับแบงก์ออมสินอยู่นะครับหรือกู้กับใครอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ อา ครับ
บ้านเสียหาย
บสยเออ
ซ่อมแซมอ่ะแน่นอนว่าจะต้องเป็นสมมุตินะครับอาจจะต้องเป็นช่างที่อยู่ใน
อืม
list ไหมอ่ะโอเคมาว่ากันมาเซตกัน
อาๆๆครับ
นะครับคือจัดจัดที่มีคุณภาพหรือ
อืม
นู่นนี่ไปตรวจสอบวงเงินได้นู่นนี่ไปอะไรไปเนี่ยเพื่อที่จะให้บ้านเนี่ยมันมันอยู่ใน
อือฮึ
เขาเรียกว่ามันมันได้รับการบูรณะจริงๆเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างตอนที่ผมกู้เงินมาเพื่อต่อเติมบ้านเนี่ยนะครับก็ส่งแบบไปให้เขาดูนะครับแล้วเขาก็ตีราคามาว่าโอเคเขาจะให้วงเงินไม่เกินเท่านี้นะครับถัดจากนั้นมาก็
อืม ครับ อะฮะ อืมๆ
ก็มีเจ้าหน้าที่ของแบงค์นะครับก็มาตรวจสอบความคืบหน้าครับทำไปได้แค่นี้เขาก็ให้เบิกเท่านี้ก็จนกระทั่งครบร้อยเปอร์เซ็นต์ส่งมอบเสร็จผมก็ได้เงินมาทั้งหมด
ครับ เออ ครับ ครับ เออ
ที่เหลือทั้งหมดอะไรแบบนี้แล้วก็ผ่อนชำระไปสิก็ไปบวกกับเงินกู้เดิมเพราะผมกู้บ้านกับเขาอยู่แล้วครับแล้วผมกู้มาต่อเติมก็บวกกันไปคุณจะทำแน่นอนมันต้องทำสัญญาใหม่ก็ว่ากันไปแต่ถ้าอายุผมยังไม่เกินคุณก็ให้ไปสิก็ก็ไม่เป็นไรเนี่ยครับแล้วก็ไอ้วงเงินก้อนนั้นซึ่งมันก็ใหญ่พอสมควรเนี่ยมันก็ถูกกระจายไปตั้งสิบห้าปี <laughs> ไว้พี่สุรชัย
ใช่ๆ ครับ ครับเออ เออ เออๆใช่ ครับ อืม อืม ครับ เออ
เนี่ยมันก็ผ่อนภาระแทนที่มันจะต้องรับภาระทันทีนะครับแสนบาทสองแสนบาทก็มันเหลือปีละหมื่นบาทเองถ้าสิบปีถูกไหมครับครับ
ครับ อืม ใช่ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็เนี่ยเนี่ยมันคือบรรเทาที่แท้จริงนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยก็อาจจะต้องเป็นดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำกว่าปกติสักห้าปีอ่ะนะฮะสามปีถึงห้าปีแล้วก็ค่อยไปปรับเป็นปกติก็ได้ก็ไม่ก็ไม่ได้ว่ากันแล้วก็บสยต้องเป็น
อืม อืม ครับ อืม อืม อืม
automatic เลยครับถ้าเป็น
อืม
กรณีในลักษณะนี้นะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าอันนี้คือกระทรวงการคลัง
ครับ
ไม่ใช่แบงก์พาณิชย์
ใช่ๆเออ
ไม่ใช่แบงก์ทั่วๆไปเพราะฉะนั้นกระทรวงการคลังผมคิดว่าอันที่หนึ่งก่อนก็ระดมระดมเขาเรียกว่าเป็นระดมหน่วยงานในกระทรวงการคลังมาช่วยประชาชนอันนี้โอเค
อืม ใช่ๆๆ
นะครับโอเคนะครับอ่าอันนี้ถูกต้องแล้วแล้วก็เขาเรียกว่ารวมพลัง
ครับ อืม
นะครับแต่ว่ามันไม่บูรณาการนี่ครับ
อาๆๆครับ
ขอมันบูรณาการกันได้ไหมนะครับก็คือเนี่ยองค์กรที่มีทั้งหมดเนี่ยนะครับอ่าถ้าเป็นแบบนี้ไปจะทำยังไงโน่นนี่ไปนะครับก็ให้มันผูกร้อยกันนะและให้มันเป็นแพ็กเกจที่มันแบบทุกคนไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วอย่างเงี้ยถ้าบ้านเสียหายตรวจสอบไปปุ๊บเจอแบบนี้ก็เข้ากระบวนการ
อืม อืม ใช่ เออเป็นเป็นเหมือนกับเป็น
ได้เลยนะครับเข้าไปสู่กระบวนการประเมิน
เออเป็น One Stop Service ไปครับอะฮะ
ครับ นี่ก็ยังขาด ใช่ครับนี่ก็ยังขาดในเรื่องของ ประกันภัยนะครับนะประกันภัยที่เป็นในส่วนของที่กระทรวงการคลังกำกับดูแลอยู่เนี่ยอย่างทิพยประกันภัยก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยที่เป็นของรัฐเนี่ยทำไมไม่เอาเข้ามาเพื่อจะให้มันเกิดประโยชน์มากกว่านี้ได้ไหมนะครับเช่นนะครับ
ครับเออ ใช่ใช่ ครับ อืม อืม ครับ
ถัดต่อจากนี้ไปก็ให้มีประกันภัยน้ำท่วมโดย
อืม
บริษัทประกันภัยของรัฐเพื่อจะคุ้มครองทรัพย์สินที่มีอยู่วันนี้
อืม ครับ
หลังจากบูรณะแล้วและเกิดท่วมใหม่บริษัทประกันจะเข้ามาช่วยเหลือทำไมคิดไม่ได้
เออ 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 ใช่ใช่ใช่เออ
ครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือใช้หน่วยงานอะไรที่มัน
อืม
มีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์นะครับนี่ยังไม่นับบางอันออกมาเนี่ยไม่ต้องออกก็ได้ไหม
ครับ อืม <laughs>
บางอันอย่างบางกรมอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แค่แค่บอกว่าขยายขยายการยื่นเอ่อขยายการยื่นแบบอย่างเงี้ยคือไม่ต้องไม่ต้องประกาศออกมาหรอกอายเขา
เออ ครับ ศุลกากรศุลกากรก็เวฟนะแต่ภาษีเพื่อที่จะ
เออ เออ
สั่งซื้อสินค้าจากต่างประเทศเอามาบริจาคอะถึงจะได้รับเวฟ
ครับ สำหรับบริจาคครับโอ้ยผมคง
<chuckles> ครับ
ผมคงจะนำเข้ามา เพื่อจะมาบริจาคอะไรแบบนี้มั้งอะไรแบบเนี้ยนะครับก็แปลกอะครับ
<chuckles> เออ
นะมันมันเป็นอะไรแบบ
เออ
เออมันมันก็โอเคเอออย่างที่ผมบอกก็คืออันเนี้ยไม่ต้องมีมาตรการก็ได้นะครับแต่ว่าก็ไหนๆก็ออกมาแล้วก็ก็สักสักนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับแต่สิ่งที่น่าเสียดายก็อย่างที่พี่สุรชัยบอกอันแรกก่อนก็คือว่าในเรื่องของอ่าค่าบริจาคและช่วยน้ำท่วมเนี่ยเพื่อเอื้อให้เอาเงินคุณได้เงินจากที่อื่นมาช่วยนะ
ครับ อืมอืม อืม ครับ
คุณลด
อืม
การใช้งบประมาณไปได้ตั้งเยอะถูกไหมครับในการช่วยเหลือของภาคเอกชนนะครับเวลาจะบริจาคน้ำท่วมคุณให้
ใช่ ใช่ อืม
incentive เขามากกว่านี้ไม่ได้หรือนะครับให้เขาสองเท่าไม่ได้หรือทั้งๆที่คนพวกนี้คือต้องยอมรับนะเอาเงินมาช่วยรัฐบาลนะครับ
เออ ครับ อืม อืม อืมครับ
คือแทนที่รัฐบาลจะจะเอาควักกระเป๋านะครับมาช่วยแล้วก็จะอ้างนู่นอ้างนี่ตลอดถูกไหมครับโอ้อันนี้เราสูญเสียรายได้ไม่น้อยกว่า
ครับ อา ฮะ เออ
สองพันล้าน
ฮะ
สามพันล้านต่อปีในการช่วยนี่มีคนนอกนะครับทั้งประชาชนเอกชนทั้ง
ครับ อืม
บริษัทอะไรต่างๆห้างร้านต่างๆมาลงขันกันเพื่อจะช่วยเหลือน้ำท่วมผมคิดว่าก็ได้ได้หลายร้อยล้านนะเอางี้แล้วกันนะครับที่จะช่วยเนี่ยนะครับแล้วก็บางอันเขาก็ช่วยซ่อมฟรีช่วยอะไรฟรีใช่ไหมครับโรงโรงโรงเรียนสถาบันอะไรต่างๆที่เขามาช่วยเนี่ยช่วยตั้งเยอะแยะเนี่ยทำไมไม่มี
อืม อืม ใช่ๆ เออ ครับ
incentive ให้พวกนี้มากกว่านี้ครับ
อืม อืมครับ